วันนี้มาเก็บตกสำรวจโลกนะครับ หลังจากวิ่งวิ่งหาตั้งนานมากกว่าจะเจอ ผมขาดไอหยาดไปสามอันใช่ไหม ผมมาเจอตรงเนี้ย ตรงซอกเนี้ย ของ ใกล้วาร์ปทางเข้ารถไฟผี เกาะสถานีปูนปูน อยู่ตรงเนี้ยหยาด วาร์ปมาตรงเสาวาร์ปหน้าดันตรงนี้ใช่ไหม ก็วิ่งออกไป เลี้ยวซ้าย เนี่ย ตรงเนี้ยสามอัน <laughs> มันก่อนผมคงเบอร์ หรือไม่ก็เก็บไปแล้วมันไม่เข้าตัวเพราะเซิร์ฟแหลกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ขี้เกียจไปย้อนดูคลิปเก่า เนี่ยครบละ ห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ผมมี ตกหล่นถ่ายรูป จุดที่สามสิบสอง นี่สามสิบสองเนี่ย ที่วันก่อนผมสำรวจใช่ไหมแล้วผมหาจุดถ่ายรูปมันไม่เจอ วันนี้ผมเจอแล้ว ตรงเกาะ ข้างนาข้าวสีทอง ในเว็บแผนที่มันบอกกล้องถ่ายรูปอยู่แถวๆเนี้ยแต่ไม่ใช่มันต้องไปตรงนี้ตรงโขดหินตรงนี้ถึงจะเจอจุดถ่ายรูป นี่มาที่ก้อนหินก้อนนี้ แล้วไอ้ถ่ายรูปตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหม ตรงนี้นะ มันจะเป็นก้อนหินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปกังหันลม แสงไม่ดีเลยช่างมัน นี่เสร็จแล้ว โอเค ผมสำรวจอะไรเนี่ยเขตร้างครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ